เมื่อความภักดีแปรเปลี่ยนเป็นการทรยศ นี่คือ Renegade of Access Part ทู เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลย หมายเหตุข้อมูลทั้งหมดที่อาร์ตได้มาอาร์ตหามาจากอินเทอร์เน็ตและนิยาย Renegade Lord of Excess นะ และอาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่อาร์ตปรับแต่งเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายที่สุด ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาด ออกเสียงผิด อ่านชื่อตัวละครผิด ก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วย เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลย เจ้ารู้ไหมว่าบิดาพูดถึงเจ้าไว้ว่าอย่างไร ข้าไม่รู้ xantine ตอบช้าๆ เขาไม่เคยพูดถึงเจ้าเลย ซาควิลคำราม ฟูกริมไม่แม้แต่จะรู้ว่าเจ้ามีชีวิตอยู่ บทที่ สิบสอง บัดนี้คือการประชุมครั้งที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ของสภาผู้ทรงปัญญาแห่งเซลีน เสียงแหลมดังก้องกังวานจนสะเทือนกระจกไปทั่วทั้งห้องโถง เสียงนั้นดังจนเหล่ามนุษย์ธรรมดาจำเป็นต้องยกมือขึ้นมาปิดหู จงรับฟังเถิดเหล่าพลเมืองแห่งเซลีน ผู้ว่าการปีเอโร เหล่าผู้ทรงเกียรติ วาวิส ซาควิล โทราชอน สตรีผู้สูงศักดิ์ เฟดรา และลอร์ดผู้ทรงธรรมยิ่ง xantine ขอให้พวกท่านจงครองอำนาจตราบชั่วนิรันดร์ หลังจากเปล่งเสียงเสร็จ หญิงคนนั้นทรุดตัวคุกเข่าลงในทันที เธอนั้นหายใจแรง ทุกลมหายใจมีเสียงซ่าแตกพร่าเหมือนคลื่นไฟฟ้า เธอไม่มีทั้งจมูกและปาก แต่มันถูกแทนที่ด้วยแผ่นกลมสีทองของเครื่องวอกซ์ที่ฝังอยู่ในร่างกายของเธอแทน สายไฟสีทองและสีเงินถักรวมกันลากลงใต้ผิวหนังเหี่ยวย่นของลำคอ มันเชื่อมต่อกับปอดและกลไกภายใน ถุงอาหารแขวนพาดอยู่รอบเอว คล้ายแถบของซองลูกกระสุน มันส่งอาหารเข้าท้องของเธอโดยตรง ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าแอนจัว เดอบิลค์ผู้ประกาศส่วนตัวของ xantine ตำแหน่งที่ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดแห่งเซลีน แต่ผู้หญิงคนนี้แก่เกินไป ตั้งแต่ช่วงที่มีการแข่งขันท้าชิงตำแหน่ง ร่างกายของเธอนั้นถูกดัดแปลงและผ่าตัดเพื่อให้เหมาะสมกับหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ มันได้พรากทั้งพลังกายและชีวิตของเธอไปทีละนิดทีละนิด เธอจำเป็นต้องใช้เวลาหลายนาทีเพื่อควบคุมลมหายใจให้กลับมาเป็นปกติ ก่อนจะยันร่างกายขึ้นยืนด้วยความยากลำบากอีกครั้ง สิ่งนี้ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของพลเมืองแห่งเซลีน โลกที่เต็มไปด้วยความเยาว์วัย เธอนั้นเดินโซเซออกจากห้อง โดยมีหญิงสาวรูปร่างใหญ่ในชุดผ้าไหมสีขาวสองคนคอยพยุง xantine มองภาพนี้ด้วยความรังเกียจ เขาเกลียดการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยภาพของความอ่อนแอ หญิงชราเดบิวค์ดูจะหมดประโยชน์ซะแล้ว เขาหันไปคุยกับชายร่างใหญ่ในหน้ากากสีทองที่อยู่ข้างกาย จัดให้มีการท้าชิงตำแหน่งนี้ใหม่ในไม่กี่วันข้างหน้าซะ ข้าได้ยินว่า House กิโลนต้องการชื่อบุตรีของพวกเขาเข้ามาแทนที่ รับทราบท่านลอร์ดเสียงทุ้มตอบรับคำสั่งอย่างหนักแน่นก่อนชายหน้ากากทองคนนี้จะเดินออกไปวันนี้ xantine อารมณ์ขุ่นมัวเป็นอย่างมากเซอร์จอห์นปีศาจสาว slaanesh ในร่างของเขาก็กำลังดิ้นรนอย่างไม่สงบเธอกำลังดูดกลืนพลังจากความสุขและความทุกข์ของผู้คนนับล้านจากนครอันบิดเบี้ยวของเซลีนและช่วงหลังบ่อยครั้งนักที่เธอมักจะแทรกแซงความคิดของเขามีหลายครั้งที่ xantine เสียการควบคุมของร่างกายไปชั่วขณะร่างที่ทำให้เธอได้ล่าเหยื่อและปลดปล่อยความกระหายสู่ผู้คนของเซลีนการสูญเสียอำนาจเช่นนี้กำลังกัดกินหัวใจของ xantine และนั่นจึงทำให้อารมณ์ของเขาขุ่นมัวยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อซาควิลได้พูดเป็นคนแรกข้าขอหยิบยกวาระด่วนทาสของเราลดจำนวนลงเร็วเกินกว่าที่จะเพิ่มมันแม้เราจะเพิ่มจำนวนการเพาะพันธุ์แล้วก็ตามตอนนี้จำนวนทาสใน Exaltation เหลือเพียงแค่ สองร้อยสิบสอง ชีวิตจากเดิมก่อนลงจอดที่มีจำนวนถึง สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คนซาควิลแสยะยิ้มอย่างเย็นชาพร้อมกับพูดต่อว่าอย่างน้อยการตายของพวกมันก็ช่วยลดปัญหาเสบียงอาหารของเราได้บ้างแล้วเจ้าจะเสนอทางออกใดบ้างล่ะวาวิสพูดเสียงต่ำ xantine จ้องมองเพื่อนเก่าของเขาอย่างเย็นชาทั้งๆที่พยายามห้ามไม่ให้เขาพูดต่อแต่มันก็ไม่สำเร็จเราควรล้มระบอบหลอกลวงนี้ทิ้งซะซาควิลพูดกดขี่ประชากรทั้งหมดให้เป็นทาสทุ่มกำลังซ่อมแซมเรือรบ Exaltation และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากกองรบพี่น้องของพวกเราข้าได้ยินมาว่า Forest Host เคยต่อสู้แถวนี้พวกเขาอาจจะได้ยินเสียงเรียกของเรา xantine หลับตาลงพร้อมกับสูดหายใจยาวอย่างอดทนอดกลั้นในสมัยก่อนซาควิลเป็นเพียงแค่คนดื้อรั้นแต่ทุกวันนี้เขากลับกลายเป็นคนที่หมกมุ่นอย่างแท้จริง Brother xantine พูดพร้อมกับถอนหายใจเราคุยเรื่องนี้กันมากี่ครั้งแล้วข้ามั่นใจว่าเจ้าคงบันทึกการตัดสินใจของข้าไว้ทั้งหมดคำตอบของข้าไม่เคยเปลี่ยนทำไมเจ้าจึงคิดว่าวันนี้ข้าจะเปลี่ยนใจเพราะข้ายังหวังว่าเจ้าจะเห็นถึงเหตุผลนะสิสิ่งที่เจ้าพูดนั้นไม่ใช่ทาสแต่มันคือประชาชนของข้าเสียงพูดของ xantine ดังก้องไปทั่วห้องโถงข้ากำลังให้พวกเขาได้ลิ้มรสสังคมแห่งความยุติธรรมไม่ได้เหมือนกับจักรวรรดิของ Corpse Emperor ที่บดขยี้คนอ่อนแอเพื่อหล่อเลี้ยงสงครามเพราะข้าได้เห็นความจริงของจักรวาลนี้แล้วมันคือความเจ็บปวดและความสุขในเวลาเดียวกันและข้าได้ปลดปล่อยมนุษย์เหล่านี้ให้ลิ้มรสมันอย่างแท้จริงซาควิลกระแทกกำปั้นลงบนพนักเก้าอี้เสียงดังลั่นพวกมันคือทาส xantine เจ้าตาบอดเพราะความหลงตัวเองเราควรใช้ทรัพยากรของโลกนี้เพื่อซ่อมแซมและกลับไปหาพี่น้องของพวกเราใน Black Legion เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของ xantine ทันทีเขาต้องการพลังของท่านที่รักของข้าเสียงของเซอร์จอห์นกำลังกระซิบอยู่ในใจของเขา โทรชอน ซาควิลพูดพร้อมกับหันไปยัง Space Marine หนุ่ม เจ้าก็เห็นใช่หรือไม่ โทรชอนมองไปยัง xantine ด้วยความสับสน ชายหนุ่ม Space Marine คนนี้ลังเล ก่อนที่ xantine จะส่งสัญญาณสั่นศีรษะเบาๆ ไม่ Brother ซาควิล โทรชอนตอบด้วยเสียงเรียบเฉย คำสั่งของลอร์ด xantine คือคำสั่งสูงสุด ถ้าเขาให้เราอยู่ เราก็อยู่ ซาควิลหัวเราะสวนขึ้น <laughs> ความโง่เขลาของวัยหนุ่ม เขาหันไปมองรอบๆโต๊ะของเหล่าพี่น้อง สบตากับเฟดรา หญิงผู้งดงามและโหดร้าย มิลส์ของ xantine ซึ่งตอบกลับเขาด้วยรอยยิ้ม ไม่มีทางที่แม่มดของ slaanesh จะอยู่ข้างข้า ซาควิลคิดในใจ เขาจึงหันไปหาพี่น้องคนสุดท้าย วาวิส วาวิส เจ้าได้ยินเสียงเรียกของ slaanesh ใช่หรือไม่ เหล่า noise marine ของเจ้ากำลังบรรเลงเพลงไปทั่วทั้งนครแห่งนี้ พวกเขากำลังโหยหาจักรวาลใหม่ๆ ที่จะได้ฟังบทเพลงของพวกเขาอีกครั้งใช่หรือไม่ ปากหลายคู่ที่ขึ้นตามลำคอของวาวิส กระซิบคำตอบทั้งเห็นด้วยและขัดแย้งกันเอง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง จน xantine เองก็ยังไม่แน่ใจว่าเสียงไหนคือเสียงของเพื่อนเก่า แต่ในที่สุดวาวิสก็พูดขึ้นมาช้าๆ เราจะอดทนต่อไป xantine หลับตาสูดหายใจลึกๆอีกครั้ง ก่อนจะลืมตาขึ้นจ้องซาควิลด้วยความเกรี้ยวกราด หมดหรือยังเจ้ากรมเสบียงแห่งสงครามของข้า เจ้าจะไม่พบพันธมิตรในที่แห่งนี้หรอก xantine พูดพร้อมกับลุกขึ้น และจับดาบประจำตัวของเขาที่เรียกว่าแอนกวิช เจ้าต้องการแย่งบัลลังก์ของข้าใช่หรือไม่ซาควิล เจ้าต้องการแย่งสวงสวรรค์ที่ข้าสร้างขึ้นอย่างนั้นหรือ ข้าไม่ต้องการครอบครองหลุมโสโครกแห่งนี้ ซาควิลตะโกนกลับ ข้าเพียงแค่อยากจะออกจากที่นี่เท่านั้น เขาโกหก เสียงของเซอร์จอห์นกระซิบขึ้นอีกครั้งในหูของ xantine xantine ยิ้ม พร้อมกับพูดว่า ข้ารู้แผนการของเจ้าซาควิล เจ้าพยายามช่วงชิงความภักดีจากเหล่าพี่น้องของข้า เจ้าหวังจะแย่งชิงมงกุฎจากข้า คิดหรือว่าคนจิตใจแคบแบบเจ้าจะโค่นคนอย่างข้าได้ xantine พูดพร้อมกับชักดาบแอนกวิชขึ้นสองมือ เขายืนท่าพร้อมรบแบบเดียวกับเหล่าพาราไทเบรด และนี่คือคำเตือนที่ชัดเจน ดีมากที่รักของข้า เสียงเซอร์จอห์นกระซิบอย่างพอใจ เธอกำลังดื่มด่ำความโกรธเกรี้ยวของเขาอย่างช้าๆ แต่ซาควิลไม่ถอย พอแล้ว เขาตะโกนก้อง ยักษ์ใหญ่ผมสีเงินในชุดเกราะเทอร์มิเนเตอร์ลุกขึ้นสูง เราอยู่บนโลกที่สาปแช่งแห่งนี้มา แปด ปีเพื่ออะไรกัน เพื่อให้เจ้าสร้างภาพลวงตาเลียนแบบนครคีโมส บ้านของฟูกริมอย่างนั้นหรือ มองไปรอบตัวเจ้า xantine ที่นี่คือเมืองแห่งคนบ้า และเจ้าคือมะเร็งที่กำลังกัดกินหัวใจของมัน ข้าเป็นที่รักของพวกเขา เจ้าเป็นที่ชิงชังของทุกคน อแบนดอนต่างหากที่เข้าใจความเสื่อมทรามของ Third Legion อย่างแท้จริง อย่ากล่าวชื่อนั้นต่อหน้าข้า เสียงคำรามของ xantine นั้นดังก้อง เขาพุ่งไปข้างหน้าพร้อมแกว่งดาบแอนกวิสใส่ลำคอของซาควิล ดาบหยุดเพียงหนึ่งนิ้วจากเกราะทาทาลอสอันแข็งแกร่ง ซาควิลมองตรงกลับสู่ xantine อย่างไม่สะทกสะท้าน เขาไม่พูดแม้แต่คำเดียว แต่มือข้างหนึ่งจุดพลัง Power Fist อยู่ แสงสีเขียวแผ่รัศมีระหว่างนิ้วที่กำลังคลายออก เจ้าไม่ใช่ฟูลกริม xantine และข้าจะไม่ยอมรับคำสั่งของเจ้าอีกต่อไป เมื่อพูดจบซาควิลก็เดินหันหลังออกไปจากห้องโดยไม่หันกลับมามอง บทที่ สิบสาม การโจมตีนั้นเกิดขึ้นในยามค่ำคืน ซาควิลรู้ดีว่า xantine มักใช้เวลาช่วงเย็นในห้องส่วนตัว มัวเมาอยู่กับเหล่าความสุขแบบใหม่ๆที่มาจากคลังปีศาจของโครันทัน และนั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการลงมือ ขณะที่จิตใจของ xantine กำลังล่องลอยอยู่ในภวังค์ระหว่างดวงวิญญาณนับพันที่สถิตอยู่ในร่างของเขา บนโลกแห่งเซอรีน ผู้ติดตามชั้นสูงของ xantine หรือที่เรียกว่าอดอร์มีไม่ถึง ห้าสิบ คน สำหรับเหล่ามนุษย์ที่อ่อนแอ พวกเขาถือว่าเป็นสิ่งชีวิตเหนือมนุษย์ ทั้งสูงใหญ่และถูกบิดเบือนด้วยพลังแห่งวอร์ปจึงแทบไม่มีใครกล้าแตะต้องพวกเขาเลย ซาควิลก็เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ คนนั้น เขาเป็นทั้งสมาชิกคนสำคัญของ warband นี้ และยังเป็นผู้นำฝ่ายปกครองของดวงดาวแห่งเซอรีนอีกด้วย เขาเดินผ่านถนนสวยหรูของนครหลวง โดยที่ไม่มีใครกล้าขวางทาง จนกระทั่งถึงบันไดหินที่นำไปสู่ห้องของ xantine มีองครักษ์เพียงแค่สองคนที่กล้าเข้ามาขวาง ทหารร่างยักษ์เหล่านี้ได้รับการผ่าตัดการดัดแปลงพันธุกรรม แต่พวกเขาไม่ทันแม้แต่จะตะโกนด้วยซ้ำ ซาควิลได้บีบกะโหลกคนหนึ่งด้วย Power Fist และอีกคนถูกกระแทกจนหัวแหลกกระจายด้วย Chain Cannon จากนั้นเขาก็ก้าวขึ้นสู่ยอดหอคอยด้วยความเงียบ แม้จะอยู่ภายใต้เกราะเทอร์มิเนเตอร์อันใหญ่โต แต่ซาควิลก็ยังเคลื่อนไหวได้ด้วยความเงียบ ซึ่ง xantine เองก็เคยชื่นชมความสามารถนี้เสมอๆ และยังชื่นชมในอีกหลายสิ่งที่ซาควิลมีอยู่ในตัว ทั้งความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่น และความจงรักภักดี แต่ในคืนนี้ทั้งหมดกลับกลายเป็นข้อบกพร่อง เมื่อซาควิลก้าวเข้าสู่ห้องพักของ xantine เขาพบผู้นำกำลังนั่งทรุดอยู่บนที่นั่งทองคำ เขาดูเหนื่อยอ่อน ร่างกายอาบไปด้วยเหงื่อ และน้ำสีดำข้นที่ไหลออกมาจากมุมปาก สิ่งที่ xantine กลืนเข้าไปก่อนหน้านี้คือมวลปีศาจจากห้วงแห่งวอร์ปสิ่งมีชีวิตรูปร่างบิดเบี้ยวที่ควอรันทันจับได้จากการโจมตีครั้งก่อน มันกรีดร้องอย่างสิ้นหวังก่อนจะถูกเขากลืนกินวิญญาณลงไปทั้งเป็น หลังจากการต่อสู้กับการกลืนวิญญาณอันบ้าคลั่งนี้ ร่างของ xantine นั้นหมดแรง เขายกแขนแทบไม่ขึ้น และเอนหัวช้าๆเพื่อมองซาควิลขณะที่ก้าวเข้ามาในห้อง พร้อมพูดขึ้นด้วยเสียงแหบแบบแผ่วๆ อย่างน้อยเจ้าก็ยังมีศักดิ์ศรีที่จะฆ่าข้าด้วยมือของตัวเอง ซาควิลยกปืนแคนนอนขึ้นเล็ง เสียงกลไกเกราะของทาทาลัสหมุนดังหึ่งเบาๆ เขากวาดปากกระบอกปืนไปช้าๆ สายตาสอดส่องทั่วทั้งห้อง ห้องที่ตกแต่งฟุ่มเฟือยด้วยรูปแกะสลัก รูปปั้น ถ้วยทองคำ และสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ยังขยับไปมาอยู่ในกรงแก้ว เมื่อซาควิลมั่นใจว่าเขาอยู่กันเพียงลำพัง ซาควิลจึงพูดขึ้นมาว่า เจ้าบังคับให้ข้าทำ ข้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว xantine หัวเราะจากในลำคอ เจ้าถูกกำหนดให้ทรยศข้าอยู่แล้ว เหลือแค่เวลาเท่านั้นว่าจะเป็นเมื่อไหร่ เจ้ามันคือคนโง่ เสียงซาควิลนั้นหนักแน่น ข้าเชื่อเจ้า เจ้าสัญญาว่าจะฟื้นฟูเกียรติของลีเจียน จะนำพาพวกเรากลับไปยืนอยู่ในจุดที่คู่ควร ในฐานะกองหน้าแห่ง The Long War แต่คำพูดสวยหรูนั้นข้างในกลับว่างเปล่า เจ้าก็ไม่ต่างกับเอเดลอน ลูเชียส เคโซลอน หรือแม้แต่ฟาบิอุส ซาควิลเดินเข้าหา xantine เจ้านั้นช่างต่ำต้อย ใกล้ขึ้นอีกก้าว ไร้แก่นสาร อีกก้าว และอ่อนแอ ตอนนี้เขายืนห่างจากบัลลังก์เพียงไม่กี่ก้าว ปลายกระบอกปืนชี้ตรงไปที่หน้าอกของ xantine ข้าเกลียดโลกใบนี้ xantine เกลียดผู้คนที่อ่อนแอ เกลียดทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ข้าเกลียดเจ้า เพราะเจ้าคือคนที่ทำให้เราต้องติดอยู่บนดาวที่ไร้ค่านี้ ทั้งๆที่กาแล็กซี่กำลังรอความยิ่งใหญ่ของพวกเราอยู่ เสียงหายใจของเขาหนักแน่น โทราชอน ควอลันทาน และวาวิส ตอนนี้พวกเขายังมองไม่เห็น แต่วันหนึ่งพวกเขาจะเข้าใจ ว่าเจ้าคือเพียงเงาจางของบิดาเรา เด็กน้อยที่หิวกระหายการยอมรับ xantine แสยะยิ้มและพูดเบาๆว่า ข้าไม่ใช่ฟูกริม แต่เจ้าพยายามจะเป็นเขา ซาควิลพูด เจ้าพยายามเลียนแบบความสง่างามของเขา แต่เจ้าไม่อาจเทียบบิดาของเราได้ xantine เผยรอยยิ้มพร้อมตอบกลับไปว่า ข้าดีกว่าเขา ซาควิลหัวเราะลั่น เสียงหัวเราะที่ xantine ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในสงครามแห่งพันปี เจ้ารู้ไหมว่าบิดาพูดถึงเจ้าไว้ว่าอย่างไร ข้าไม่รู้ xantine ตอบช้าๆ เขาไม่เคยพูดถึงเจ้าเลย ซาควิลคำราม ฟูกริมไม่แม้แต่จะรู้ว่าเจ้ามีชีวิตอยู่ xantine หัวเราะออกมาเบาๆ แต่คำเย้ยหยันนั้นกลับแทงลึกยิ่งกว่าคมดาบ ความทรงจำในร่างของเขานั้นสั่นไหว ย้อนกลับไปก่อนที่วันของเซอร์จอห์นจะเข้าครอบงำ ก่อน Canticle City จะมอดไหม้ในไฟแห่งการล่มสลาย ก่อนทุกสิ่งจะถูกกลืนกินหายไปในทะเลแห่งวอร์ปถึงเวลาแล้วเหรือ เสียงกระซิบของเซอร์จอห์นแทรกผ่านเข้ามาในความมืดมิดของจิตใจ ใช่ที่รักของข้า xantine พูดออกมา เสียงนั้นอ่อนโยนราวกับบทกวี ก่อนที่จิตใจของเขาจะหลุดลอยออกจากร่าง โลกได้กลายเป็นสีหม่น เสียงหายไป กลิ่นและสัมผัสนั้นเลือนลาง เขาเห็นร่างของตนเองอยู่ไกลออกไป เหมือนภาพหลังม่านหมอก ขณะที่ปีศาจสาวค่อยๆแทรกเข้ามา ปีศาจสาวได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง และเข้าครอบครองร่างนั้นด้วยรอยยิ้ม เธอค่อยๆลุกขึ้นจากบัลลังก์ มือหนึ่งคือดาบแอนกวิช และอีกมือคือปืน Pleasure of Flesh ข้ารับรอง เสียงของปีศาจนั้นเอ่ยขึ้นอย่างเยือกเย็น ว่าฟูกริมจะจำชื่อของข้าได้แน่นอน บทที่ สิบสี่ เสียงหวีดแหลมดังขึ้นเมื่อซาควิลกดไก chain cannon ของเขา ลำกล้องโลหะโบราณเริ่มหมุนด้วยจังหวะที่เกือบฟังดูไพเราะเหมือนบทเพลง เขาดูแลมันอย่างพิถีพิถันราวกับเครื่องดนตรีที่ต้องขัดเงาทุกกระเบียดนิ้ว แต่เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากลั่นไก เสียงหมุนนั้นได้กลายเป็นบทเพลงแห่งความตาย เซอร์จอห์นขยับตัวเพื่อหลบเพียงเสี้ยววินาที ซึ่งมันก็เพียงพอสำหรับร่าง superhuman ที่เธอสถิตอยู่ ถึงแม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนร่างเดิมของเธอ แต่มันก็ยังรวดเร็วและแข็งแกร่งพอ บ่อยครั้งที่เธอและ xantine นั้นเห็นต่าง แต่เมื่อทั้งคู่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน พวกเขาก็จะรวมเป็นหนึ่ง และผลักดันร่าง superhuman อย่าง Space Marine ร่างนี้ ให้เหนือกว่าขีดจำกัดเนื้อหนังของมัน เธอพุ่งออกจากบัลลังก์กลิ้งตัวหลบขณะที่กระสุนลูกแรกทะยานออกจากปากกระบอกปืน chain cannon ลูกกระสุนนั้นฉีกพื้นพรมหนา กลิ่นไหม้ของผ้าและเขม่าวดินปืนนั้นคลุ้งไปทั่วอากาศในห้อง เซอร์จอห์นวิ่งอย่างต่อเนื่อง จนไปถึงเบื้องหลังรูปสัญลักษณ์slaanesh ขนาดใหญ่ที่สร้างจากซากกระดูกเอลดาริ เธอนั้นนั่งยองๆลง แผ่นหลังแนบกับสัญลักษณ์นั้น ในมือของเธอถือปืนพกปีศาจที่เรียกว่า Pressure of Flesh มันสั่นเบาๆ ราวกับกำลังดีใจที่ได้ดื่มกลิ่นเลือดในอากาศ เสียง chain cannon ดังขึ้นอีกครั้ง กระดูกเอลดารินั้นแตกกระจายกลายเป็นฝุ่นและเศษแหลมกระเด็นมากระทบที่เกราะของเธอ เซอร์จอห์นยิ้ม มันคืออีกหนึ่งความเจ็บปวดสำหรับเผ่าพันธุ์อันน่าสมเพชนี้ เธอขยับอีกครั้ง พร้อมลั่นไกปืนปีศาจขณะที่เธอกำลังวิ่ง กระสุนทุกนัดพุ่งตรงเข้าสู่เกราะของซาควิล แต่เกราะทาทาลอสของเทอร์มิเนเตอร์นั้นหนาเกินไป มันดูดซับแรงระเบิดไว้ได้ทั้งหมด เซอร์จอห์นรู้สึกผิดหวังกับอาวุธในมือของเธอ อย่าทำงอแงสิเจ้าตัวน้อยของข้า เสียงเธอแผ่วเบาราวกับปลอบโยน แต่กลับเยือกเย็นอย่างน่ากลัว ความเจ็บปวดเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง ซาควิลเดินเข้าหาอย่างเงียบเชียบและไร้เสียง เสียงพูดของเขานั้นหนักแน่นแต่แฝงด้วยคำเหยียดหยัน นี่หรือความรุ่งโรจน์ของ xantine ที่ต้องให้ปีศาจลงมือแทนเจ้า เซอร์จอห์นกำลังยิ้มเพราะน้ำเสียงของซาควิลมีบางสิ่งที่เธอรู้สึกได้มันไม่ใช่ความกลัวเพราะสายพันธุ์อย่างเขาไม่มีสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้วแต่มันคือความลังเลสิ่งที่น่าลิ้มรสยิ่งกว่าภายในจิตใจของ xantine กำลังเคลื่อนไหวสับสนและไม่มั่นคงพวกเขาทำข้อตกลงกันไว้แต่ตอนนี้เธอกำลังยืดเวลาความสุขนั้นออกไปเธอกำลังเล่นกับเหยื่ออย่างจงใจเพราะสำหรับเหล่าลูกหลานของ slaanesh ความสุขที่ยาวนานคือความทรมานที่งดงามที่สุด ร่างนี้เมืองนี้และเสียงแห่งความเจ็บปวดทั้งหมดคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงพลังที่เธอสูญเสียไปในพันปีแห่งการคุมขังเธอเคยถูกเอลดาริทำลายจนเหลือเพียงแค่เศษเสี้ยวแต่บัดนี้ความทุกข์ของเมืองได้คืนชีวิตให้เธออีกครั้งเธอปิดบังพลังนี้ไว้จากทุกคนไม่เว้นแม้แต่ xantine จนกระทั่งตอนนี้หัวใจคู่เต้นแรงด้วยเลือดแห่งความปรารถนาร่างกายที่เธอควบคุมนั้นกระหายการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อสั่นระริกด้วยพลังแห่งความตื่นเต้นเธอผลักแท่นโลหะรูปปั้นของ xantine จนมันล้มลงไปยังศัตรูของเธอ ซาควิลฟาด Power Fist เข้าใส่รูปปั้นเสียงโลหะปะทะโลหะดังก้องสะท้อนทั่วห้องโถงรูปปั้นนั้นพังทลายลงกับพื้นหัวของมันกลิ้งหลุดช้าๆก่อนจะหยุดนิ่งพร้อมกับรอยยิ้มเยือกเย็นและน่าขนลุกเซอร์จอห์นจึงอาศัยจังหวะนี้พุ่งตัวพร้อมปลายดาบแหลมในมือเพื่อแทงตรงไปยังหน้าอกของเทอร์มินาเตอร์ผู้นี้แรงกระแทกที่มีพลังเพียงพอจะทะลวงกระดูกซี่โครงและหัวใจอันใหญ่โตของ Space Marine ได้แต่เขานั้นไวกว่า ซาควิลเหวี่ยง chain cannon เข้ามาขวางใบมีดแหลมเฉือนผ่านกระบอกปืนจนเกิดประกายไฟก่อนที่มันจะลากยาวขึ้นไปที่แขนขวาของเขาเสียงโลหะฉีกดังลั่นพร้อมกลิ่นควันไหม้ฟุ้งขึ้นมาในอากาศทันที เขาคำรามด้วยความโกรธและความเจ็บปวด เซอร์จอห์นนั้นยิ้มรับเสียงนี้แหละคือดนตรีแห่งความสุขสำหรับเธอเธอกลิ้งตัวขึ้นมายืนในท่าพร้อมรบปืนปีศาจ Pleasure of Flesh คำรามลั่นจากสะโพกของเธอ กระสุนพุ่งเข้าใส่หน้าอกของซาควิลเจาะเป็นหลุมเล็กๆแต่มันยังไม่พอเธอต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ใกล้พอที่จะได้สัมผัสลมหายใจสุดท้ายของเขาเซอร์จอห์นพุ่งตัวไปข้างหน้าเธอวิ่งด้วยสี่แขนขาราวกับสัตว์ป่าที่บ้าคลั่งแต่ในวินาทีนั้นเองขาของซาควิลเหวี่ยงเข้าใส่ร่างของเธออย่างแรงแรงกระแทกอัดร่างเธอลงกับพื้นเสียงแตกของกระดูกดังลั่นเขายกเท้าขึ้นแล้วกดลงบนหน้าอกของเธอแรงกดนั้นมหาศาลพอที่จะบดกระดูกของ Space Marine ให้แหลกละเอียดไม่เร็วเหมือนตอนแรกแล้วสินะซาควิลพูดเขายกปืน chain cannon ขึ้นเล็งไปที่หน้าผากของเธอเซอร์จอห์นมองเข้ามาในลำกล้องที่หมุนช้าๆเธอไม่กลัวความตายแต่สิ่งที่เธอกลัวคือความว่างเปล่า โลกที่ไร้ความเจ็บปวด ไร้ความสุข และไร้สัมผัสใดๆ เธอเริ่มอ้อนวอนเสนอทุกสิ่งที่คิดว่าเขาต้องการ ทั้งทาสนับพัน อาวุธ ศักดิ์ศรี หรือแม้แต่พรจาก slaanesh เธอสัญญาแม้กระทั่งจะพาเขาไปพบท่านฟูกริมด้วยตัวเอง แต่สายตาของซาควิลนั้นกลับนิ่งเฉย สุดท้ายเธอก็กรีดร้อง ดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง แต่มันสายไปแล้ว เสียงคลิกดังขึ้น แต่ chain cannon กลับระเบิด แรงระเบิดทำลายอาวุธทั้งกระบอก ลำกล้องทั้งหกแยกออกดั่งกลีบดอกไม้ที่ผลิบานในไฟนรก เศษเหล็กและสะเก็ดไฟพุ่งกระจายราวฝนเพลิง เซอร์จอห์นรู้สึกถึงความร้อนบนใบหน้า เลือดอุ่นไหลอาบแก้มราวกับน้ำตา และสิ่งที่เธอเห็นก็คือความงดงาม แขนขวาของซาควิลนั้นหายไปทั้งท่อน ถูกแรงระเบิดเผาจนเหลือเพียงกระดูกสีขาว เขาคำราม พร้อมกับเดินโซเซชนรูปปั้นจนแตกกระจาย เสียงระเบิดลูกต่อเนื่อง ดังขึ้นตามแนวสายกระสุนที่ลุกไหม้ ไฟนั้นลามไปจนถึงเตาปฏิกรณ์บนหลังเกราะทาทาลอสของเขา สุดท้ายเขาก็หยุด ยืนนิ่งท่ามกลางเศษกระจกและแสงสีม่วงทองของ The Great Rift ที่ลอดผ่านหน้าต่างของหอคอยเข้ามา เซอร์จอห์นใช้โอกาสนี้พุ่งทะลวงดาบประจำกายเข้าที่ท้องของเขาอย่างแม่นยำ เสียงเหล็กทะลุเนื้อและกระดูกดังลั่น เลือดนั้นพุ่งออกมาเป็นเหมือนสายน้ำสีแดงเข้ม ดาบนั้นฝังลึกจนถึงกระดูกสันหลัง ซาควิลค่อยๆเซ จนถอยหลังชนกระจกหน้าต่างของหอคอย เสียงแตกของเศษแก้วดังสะท้อนไปทั่วทั้งห้อง ลมหนาวและแสงจากเมืองเบื้องล่างได้พัดเข้ามา เขาโอนเอนอยู่ชั่วขณะก่อนจะร่วงลงไปข้างล่าง เซอร์จอห์นรีบคว้าด้ามดาบ มือของเธอชุ่มไปด้วยเลือด ร่างมหึมาของซาควิลห้อยอยู่ริมหน้าต่าง สายตาของทั้งคู่สบกัน ตาของเขาเบิกกว้างและสับสน ส่วนเธอกลับเยือกเย็นทั้งงดงามและโหดร้ายในเวลาเดียวกัน แต่ด้วยน้ำหนักอันมหาศาลของเกราะเทอร์มิเนเตอร์ ใบมีดจึงหลุดออกจากกระดูกสันหลัง เลือดพุ่งออกมาเป็นหมอกสีแดงคลุ้ง ก่อนที่ร่างจะร่วงลงผ่านหอคอย รูปปั้นและตึกนับพัน จนกลายเป็นเพียงจุดเล็กๆที่มองไม่เห็น เซอร์จอห์นหลับตาลง ยื่นจิตสัมผัสออกไปราวกับคลื่นแห่งความมืด พยายามค้นหาวิญญาณของซาควิลในเมืองแห่งบาปทางด้านล่าง แต่เธอไม่พบมัน มีเพียงเสียงแห่งความสุข ความทุกข์ และความหลงใหล เธอยืนมองเซอรีนจากหน้าต่างหอคอย เมืองที่ไม่เคยหลับใหล แสงนับล้านดวงระยิบเหมือนเทียนแห่งวิญญาณที่ยังคงเต้นรำ เธอยิ้ม คืนนี้เธอจะออกไปเต้นรำกับพวกมันอีกครั้ง มอบให้ทั้งความสุขและความเจ็บปวด ศิลปะแห่งความทรมานที่งดงามที่สุดในโลกใบนี้ จบ part ที่สอง เอาล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะกับ Renegades: Lord of Excess part ที่สอง ใครยังไม่ได้ดู part แรกก็ดูได้ที่ลิงก์นี้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เดี๋ยว part สามทำเสร็จเมื่อไหร่จะรีบเอามาลงนะ วันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน